กันต่อค่ะความคืบหน้าสำหรับกรณีการช่วยเหลือลูกเรือประมงสี่คนที่ทางการเมียนมาควบคุมตัวไว้อยู่นะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีข่าวมาตลอดว่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยลูกเรือแล้วนะคะแต่ว่าตรวจสอบล่าสุดเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือตอนนี้เนี่ยนำตัวมาที่เกาะสองนะคะใกล้ๆกับจังหวัดระนองแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการส่งตัวกลับมาถึงไทยค่ะแล้วก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะสามารถกลับไทยได้เวลาไหนนะคะนี่ค่ะคือภาพล่าสุดนะคะก็มีรายงานว่านอกจากลูกเรือประมงคนไทยสี่คนแล้วก็มีลูกเรือชาวเมียนมาอีกยี่สิบเจ็ดคนนะคะตอนนี้ยังอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเกาะสองชุมชนบุเรงนองจังหวัดเกาะสองของเมียนมาค่ะก็มีการแยกลูกเรือชาวเมียนมายี่สิบเจ็ดคนไว้ที่เรือนจำเกาะสองนะคะสำหรับชาวเมียนมาเนี่ยต้องตรวจสอบว่าเข้าออกเมืองโดยผิดกฎหมายหรือไม่ส่วนคนไทยสี่คนทางฝั่งเมียนมาบอกว่ายังไม่มีคำสั่งจากหน่วยเหนือแล้วก็ต้องมีการสอบสวนพิจารณาคดีด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางคุณสุพจน์พูดเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็มีหนังสือวิทยุในราชการแจ้งไปยังปลัดกระทรวงมหาดไทยรายงานว่าทางคณะกรรมการชายแดน ที บี ซี ของฝ่ายเมียนมาได้ส่งหนังสือประท้วงของฝ่ายไทยไปที่กรุงเนปิดอร์แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งผลกลับมาค่ะซึ่งฝ่ายไทยก็มีการประสานงานไปยังเมียนมาทราบว่าที่ยังไม่สามารถปล่อยตัวลูกเรือประมงชาวไทยสี่คนเพราะว่าก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายของประเทศเมียนมานะคะแล้วก็จังหวัดเกาะสองยังไม่มีการรับหนังสือเรื่องการปล่อยตัวคนไทยจากกรุงเนปิดอร์ค่ะเช่นเดียวกับทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งก็ได้ประสานไปยังตม.เมียนมากับตม.เกาะสองก็ได้รับการยืนยันตรงกันค่ะว่ายังไม่ได้รับคำสั่งจากกรุงเนปิดอร์ในการส่งตัวกลับนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลที่มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยตัวแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยยังนะคะยังอยู่ในการควบคุมตัวอยู่แล้วนอกจากกรณีนี้นะคะคุณผู้ชมย้อนไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้ในช่วงปีหกสามถึงปีหกหกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนสามครั้งนะคะฝ่ายเมียนมามีการกักตัวผู้ที่รุกล้ำน่านน้ำไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพัน บาทค่ะส่วนเรือของกลางมีการส่งมอบคืนในภายหลังจากการปล่อยตัวแล้ว นี่นะคะเรื่องนี้ก็มีความเห็น จากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลขอให้รัฐบาลรีบทำงานเจรจาให้มีการปล่อยตัวคนไทยโดยเร็วที่สุดเพราะเข้าใจว่าจะมีการปล่อยตัวตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมแล้วนะคะแต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการปล่อยตัวค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนที่ทางรัฐบาลยังยืนยันนะคะก็บอกว่าไม่ยืนยันว่าพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยมีปัญหาการทับซ้อนหรือไม่หากไม่ได้มีการทับซ้อนต้องเร่งให้มีการปล่อยตัวเพราะถือว่าไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะแต่ว่าถ้าจุดนั้นเป็นพื้นที่ทับซ้อนรัฐบาลก็ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ